สวัสดีค่ะทุกคน ครูหมิงนะคะ มีใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมคะที่ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกไม่ค่อยมีแรง แต่อยากทำอะไรดีๆให้กับตัวเอง วันนี้ครูหมิงจะมาแนะนำท่ายืดตอนเช้าสบายๆ แม้ในวันที่เราขี้เกียจหรือไม่ค่อยมีแรง ก็สามารถทำตามได้นะคะทุกคน ไม่ต้องใช้ prop อะไรนะคะ มีแค่เสื่อตัวและหัวใจ ถ้าพร้อมแล้ว นอนหงายลงไปบนเสื่อกันได้เลยค่ะ สามารถเหยียดขาออกไปนะคะ ข้างลำตัว เหยียดแขน แล้วค้างตรงนี้สักพัก แต่ถ้าใครมีอาการตึงหรือเจ็บหลังล่างนะคะ สามารถยกเข่าขึ้นมาได้นะคะ เอาเข่าพิงเข้าหากันแล้วเปิดเท้าออกกว้างๆ ตรงนี้จะช่วยให้ สะโพกของเรา ได้ มีการเคลื่อนไหวหัน สะโพกเข้ามาด้วย ค้างตรงนี้สักพักสังเกตร่างกายตัวเอง สังเกตลมหายใจ ถ้าหากใครมีลมหายใจส่วนเกิน สามารถหายใจออกทางปากได้ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหัวคิ้ว ผ่อนคลายกราม ผ่อนคลายหัวไหล่ จากตรงนี้นะคะ เราจะเปิดหัวเข่าของเรา ให้กว้างออกจากกัน ถ้าใครเหยียดขาอยู่นะคะ ให้ชันเข่าขึ้นมา เราจะค่อยๆพลิกเข่าไปด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะคะ แล้วสลับไปที่อีกด้าน สบายๆตรงนี้ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องเกร็งกล้ามเนื้ออะไร สามารถเคลื่อนไหวได้ตามจังหวะของตัวเอง หายใจ จากนั้นให้เราชันเข่าเข่ากลับมาที่ตรงกลางนะคะ เอาข้อเท้าขวานะคะ พาดไว้ วางไว้บนเข่าซ้าย ลองเช็คความตึงก่อนนะคะ ใช้มือขวาผลักเข่าขวาไปจากลำตัว ถ้าใครตึงแล้วให้อยู่แค่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครไหวนะคะ เอามือประสานกันไปที่ใต้หัวเข่าหรือด้านหน้าเข่าซ้ายนะคะ หัวไหล่ถ้าเกิดเริ่มเกร็งขึ้นแบบนี้ให้เราผ่อนคลายลง เราเน้นสบายๆวันนี้ จากนั้นค้างไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือยกซ้ายยกขวาเบาๆ จะรู้สึกถึงการยืดเหยียดออกของสะโพกด้านขวา ด้านนอกตรงนี้นะคะ ยิ่งถ้าใครนั่งนานๆ ตรงนี้จะกล้ามเนื้อหดตึง ท่านี้ทำได้ทุกวัน จากนั้นให้เราค่อยๆนะคะ คลายเท้าออกวางเท้าซ้ายลงบนเสื่อ ยกก้นมาฝั่งขวาเล็กน้อยนะคะ ออปชั่นตรงนี้สามารถเหยียดขาซ้ายออกไป แล้วใช้มือซ้ายดันขาขวาไปทางด้านซ้าย แขนขวาจะเหยียดตรงหรือพับ เก้าสิบ องศา ถ้าใครไม่ถนัดท่านี้อาจจะเอาเข่าซ้อนกันแล้วบิดไป หรืออีกออปชันหนึ่งก็คือเอาเข่าซ้อนกันนี้นะคะ เหมือนเรานั่งไขว่ห้าง แล้วบิดตัวไปทางด้านซ้าย ค้างไว้ สามลมหายใจยาวๆ ตรงนี้ช่วยเรายืดหลังล่าง หลังกลาง บางคนอาจจะรู้สึกไปถึงหลังบน แต่ที่แน่ๆสะโพกด้านขวาของเรากำลังถูกยืดออก เวลาคลายท่านะคะ ให้เราค่อยๆโยกหัวเข่าของเรากลับมาที่ตรงกลาง โยกก้นกลับไปเป็นแนวเดียวกับกระดูกสันหลัง ตรงนี้สามารถพักก่อนที่จะไปอีกข้างหนึ่งได้ด้วยการหมุนข้อเท้าขวา ไปด้านซ้าย ด้านขวา หรือจะ flex point กระดกหนังเท้าขวาของเรา เมื่อเราพร้อมนะคะ ให้เราชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นมา เอาข้อเท้าซ้ายวางไว้บนหัวเข่าขวาเหมือนเดิม ถ้าใครผลักขาซ้ายออกไปตรงนี้ ตึงแล้วให้อยู่แค่ตรงนี้นะคะ หรือถ้าใครมีความยืดหยุ่นมาด้วยวันนี้ เอามือสอดไป หรือจะ วางไว้บนเข่าขวาแล้วดึงขาเข้ามาใกล้ๆหน้าอก ผ่อนคลายต้นคอ ผ่อนคลายหัวไหล่ จะค้างตรงนี้หรือโยกเบาๆก็ได้นะคะ เอาที่เรารู้สึกดี จากนั้นให้เราค่อยๆวางเท้าขวาลงบนเสื่อนะคะ เหมือนเดิมให้เลือกออปชั่นขาที่เรารู้สึกดีนะคะ จะเหยียดออก จะซ้อนกัน หรือจะไขว่ห้าง เราบิดตัวมาทางด้านขวา หายใจลึก และออกยาว อีกหนึ่งครั้ง เวลาออกจากท่าค่อยๆโยกหัวเข่าชันกลับขึ้นมาที่ตรงกลาง โยกสะโพกกลับไป ให้เป็นแนวเดียว หมุนข้อเท้าซ้ายสักสองสามรอบ แล้วสลับไปด้าน กระดกชี้เท้า คราวนี้นะคะกอดเข่าเข้ามาใกล้ๆหน้าอกของเรา ยืดหลังล่างเราออก หรือจะยกซ้ายยกขวาเบาๆไปด้วยตรงนี้ เป็นการนวดหลังล่างให้กับตัวเองนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกดีนะคะ หรือว่าถ้าวันนี้อยาก หมุนสะโพกของเรา ด้านซ้าย แล้วก็ไปด้านขวา ก็ทำได้เช่นกัน จากตรงนี้เดี๋ยว เพิ่มให้ท่าหนึ่งนะคะ ให้กางเข่าออกกว้างๆ ระดับช่วงหลักแร้หัวไหล่ของเรา ถ้าใครไหวนะ เอามือจับเท้าด้านนอก หรือใช้ สองนิ้วนี้นะ เกี่ยวไปที่นิ้วโป้งเท้าของเรา หรือใครตึงมาก จับไปที่ส้นเท้าก็ได้นะคะ แล้วชันเข่าขึ้น แล้วพยายามดึงหัวเข่าของเราลง สังเกตมือข้างนี้จะอยู่ข้างใน เอ่อ ข้อศอกอยู่ข้างในหัวเข่า ทีนี้ถ้าใครตึงมากขนาดนี้นะคะ แนะนำให้ผ่อนคลายค่ะ เอาเท่าที่เราไหว หรือจะทำทีละข้างก็ได้นะคะ ลองสังเกตตัวเองดู โอ้โห คอกเป็นหนึ่งที ให้หลังล่างของเรายังคงอยู่บนเสื่อนะคะ หัวไหล่สบายๆ สามารถโยกซ้ายโยกขวาได้ ถ้าหากทำให้เรารู้สึกดีมากขึ้น ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะทุกคน คราวนี้จะสังเกตว่าต้นขาด้านในของเราเนี่ยกำลังถูกยืดออก จากนั้นนะคะ เราค่อยๆคลายมือออกจากเท้านะคะ นั่นจะสะบัด ออกไปก็ได้นะคะ เวลาครูสอน จบคลาสก็จะให้นักเรียน เขย่าเขย่าทิ้ง energy เก่าลงไปที่เราไม่ต้องการ คราวนี้ก็ค่อยพลิกตัวกลับมานะคะ ไปที่ท่าติดหมอบ ให้นิ้วเท้าของเราติดกันนะคะ ส่วนหัวเข่า หัวเข่าจะกว้างหรือจะชิดกันก็ได้แล้วแต่ทุกคนรู้สึกดี จากนั้นเดินมือไปข้างหน้านะคะ แล้วค่อยวางศีรษะลงบนเสื่อ เวลาหายใจตรงนี้รู้สึกท้องเรานะคะ พองขึ้น และยุบลงเวลาเราหายใจออก จากนั้นนะคะ สามารถเพิ่ม การโยกศีรษะขึ้นมาแล้วเดินมือไปทางด้านขวานะคะ ยืดสีข้างด้านซ้าย วางศีรษะลงไป จากนั้นค่อยๆโยกศีรษะขึ้นเล็กน้อยแล้วเดินมือไปทางด้านซ้าย วางศีรษะลงไป จะรู้สึกถึงการยืดของสีข้างด้านขวา จากนั้นเราค่อยๆเดินมือกลับมาที่ตรงกลางนะคะ คราวนี้ยกตัวขึ้นนะคะ ให้หัวเข่าของเราอยู่ ระดับใต้ช่วงสะโพกนะคะ หัวเข่ากว้างออกจากกัน ตรงนี้ให้เดินมือไปข้างหน้านะคะ แล้วค่อยๆส่งอกลงมาบนเสื่อ ท่านี้จะช่วยเปิดหลังบนหัวไหล่ โอ้โห มันฟินมากทุกคน ถ้าใครไม่ไหวหน้าผากไม่ติดพื้นไม่เป็นไรนะคะ หรือถ้าใครรู้สึกดีจะเอาคางวางไว้บนเสื่อก็ได้ แต่สำหรับครูรู้สึกว่ามันเพิ่มความ เกร็งให้กับต้นคอมากเกินไป ก็จะชอบอยู่ที่ประมาณระดับนี้ ผ่อนคลายหัวไหล่ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้า ถ้าใครอยากยืดต้นแขนด้วยนะคะ หรือไตรเซปเอามือประกบกันนะคะ จะประสานมืออย่างนี้ก็ได้ แล้ววางไว้ที่ท้ายทอย หรือจะพนมมือแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ อันนี้ก็จะโฟกัสไปที่ต้นแขนของเรา เวลาออกจากท่านะคะ แล้วค่อยๆคลายมือออกก่อน สไลด์ตัวขึ้นมาโค้งหลังไปที่ท่าแมวนะคะ เพราะเมื่อกี้เราแอนหลังเนาะ อันนี้เราให้กระดูกสันหลังเราคืนตัว จากตรงนี้จะไปท่า cat and cow ก็ได้นะคะ สัก สามสี่ รอบหรือเท่าไหร่ก็ได้ที่เรารู้สึกดี หายใจออกม้วนตัวโก่งหลังสูบสะดือ หายใจเข้าแอนอกเปิดหลัง ทำตามจังหวะของตัวเองได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเดินมือไปข้างหน้านะคะ เท้าตั้งนิ้วเท้าขึ้น อันนี้เป็นเทคนิคการขึ้นท่าสุนัขก้มหน้าด้วยเนาะ ถ้าใครเพิ่งฝึกครั้งแรกลองแบบนี้ก่อน จากนั้นนะคะ มือมั่นคงแข็งแรง พร้อมส่งก้นขึ้น เห็นไหมคะ มาท่าสุนัขก้มหน้าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ส้นเท้าไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะ ให้เรา กระเถิบเท้าเข้ามาได้ แล้วลอง งอเข่าซ้าย งอเข่าขวา ยืดต้นขาด้านหลัง ยืดน่องของเรา จะค้างไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่สังเกตดูถ้าคอเราเริ่มเกร็งนะคะ ให้เรา สะบัดสะบัดสะบัดออก แล้วลองกางเท้าออกกว้างๆ งอเข่าเยอะๆ โกดแขนเหยียดแขนออกไป ยืดสุดๆไปเลย ดีค่ะ คราวนี้เอาเท้ามาใกล้กันนิดนึง เดี๋ยวเราจะยืดหลังทั้งส่วนนะคะ เหยียดเท้าขึ้น กระดกเท้าขึ้นนะคะ แล้วค่อยๆเดินมาด้านหน้าของเสื่อ เอาเท่าที่เราไหว พอไม่ไหวแล้วนะคะ ให้หย่อนก้นลงไป เปิดเท้าออกไปด้านข้างประมาณ สี่สิบห้า องศา พยายามยืดหลังของเราให้ตรงนะคะ เอามือพนมไว้ที่ด้านหน้าของเรา จะยกซ้ายยกขวาตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วใช้ศอกเราดันหัวเข่าออกไป ท่านี้นะคะ ช่วย ทั้งความแข็งแรงยืดหยุ่นของข้อเท้า ต้นขาด้านใน ช่วยให้เราขับถ่ายดีขึ้นด้วย เวลาหายใจเข้านะคะ ให้รู้สึกเหมือนเราหายใจไปถึงท้องน้อย เวลาหายใจออกไป ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกของเรา จากตรงนี้นะคะ ค่อยๆคลายมือออกนะคะ สามารถใช้มือพยุงตัวเองยกก้นขึ้นมาได้ หมุนเท้าเข้ามาให้ขนานกันเท้ากว้างๆงอเข่าได้ ทิ้งศีรษะลงไปนะคะ ไม่ต้องเกร็งอะไรเลยตรงนี้ สามารถจับศอกฝั่งตรงข้ามได้นะคะ ยกซ้ายยกขวาเบาๆ ท่านี้นี้ช่วยเรายืดแฮมสตริงหรือกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหลังของเรานะคะ แล้วช่วยให้กระดูกต้นคอ กระดูกสันหลังนะคะ โดยเฉพาะหลังล่างของเราเนี่ย มันได้ผ่อนคลายเนาะ จากการถูกกดทับด้วยกิจวัตรประจำวันต่างๆของเรา จะเด้งขึ้นเด้งลงแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้ารู้สึกดีหรือยกซ้ายยกขวา เวลาออกจากท่าให้คลายมือออกก่อน สำหรับใครที่ ตึงมากใช้มือพยุงตัวเองด้วยกันไต่ขาขึ้นมาแบบนี้นะ พอขึ้นมาแล้วนะคะทุกคนให้เรา ค่อยๆยกศีรษะขึ้นเป็นลำดับสุดท้าย ให้กระดูกสันหลังนะขึ้นมาทีละล็อกทีละล็อก จากนี้นะคะเหยียดแขนออกไปด้านข้างนะหายใจเข้าวาดมือขึ้น หายใจออกวาดมือลง อีกสองรอบหายใจเข้า อีกหนึ่งครั้ง คราวนี้นะคะให้เราวาดมือขึ้นเหนือศีรษะเอามือจับไปที่ข้อมือด้านซ้าย จากตรงนี้นะคะให้เราเอาขาซ้ายของเรา เดินไปฝั่งขวาเอียงตัวไปทางด้านขวานะคะรู้สึกถึงการยืดของสีข้างด้านซ้าย ไล่ตั้งแต่ปลายนิ้วมือไปจนถึง เอวนะคะ ข้างต้นขาของเรานี่เรียก ไอ ที band จากนั้นกลับมาที่ตรงกลางคราวนี้สลับด้านบ้างจับไปที่ข้อมือขวา เอาขาขวาเดินไปฝั่งซ้าย เอียงตัวไปทางด้านซ้ายแล้วยืดสีข้างด้านขวา ดีค่ะแล้วค่อยๆกลับมา center นะคะ จากตรงนี้นะคะ ทุกคนสามารถทำกิจวัตรอย่างอื่นต่อได้เลยแต่ถ้าใครชอบประมาณนี้หรือว่าอยากได้ยาวกว่านี้ก็ request มาได้และเดี๋ยวรอบหน้าครูทำให้เพิ่มนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ